เนี่ยเห็นไหมมันรู้มันมันรู้คิวด้วยเห็นไหมเห็นไหมล่ะ
แก๊งนางฟ้าของคุณเนี่ยใครเป็นคนขี้น้อยใจที่สุดคะ
นานาเนี่ยตลกมากคือวันดีคืนดีก็จะมาสอนบอกว่านี่ต้องเล่นบทบาทบ้างนะ
แน่
นี่
จริงๆเห็นไหม
ทำไมต้องใส่เสื้อแบบเนี้ยมันโป๊หรือเปล่า
วันวันนี้มันใส่สั้นไปหรือเปล่าเนี่ย
ใครเป็นคนที่แรงสุดในกลุ่ม
อลิชา เราจะเมาเขาดีไหม
อ่าดีสิ
แล้วเราไม่อยู่ตรงนี้เราจะไม่เมาเขา
จะงอนไหมอ่ะ
ใครฮอตสุดกลุ่มนี้ใครเป็นทาสผัวคะ
สองเต้าเขย่าโลก
ไอ้พวกนี้เนี่ยแรงกันเนาะ
อยากให้แบบทุกอย่างมันราบรื่นมีชีวิตที่อบอุ่นจะมีลูกหรือไม่มีลูกเนี่ยไม่รู้เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ว่าแค่
อืมอืม
รำคาญหน้าพวกมึงมากเลยตอนเนี้ย
มาแล้วนะคะวันนี้ต่างๆนานานะคะ เป็นรายการที่ไม่มีคอนเซ็ปต์ไม่มีอะไรใด ๆ ที่จะหาตัวตนได้เจอเลย นอกจากว่าอยากชมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วเราก็จะมีอะไรที่ทำให้ทุกคนยิ้มในทุกเทปเอ
ฟังจากชื่อ
อ เราจะมานำเสนอเรื่องราวของวันเกิดวุ้นเส้น ซึ่งวันเกิดวุ้นเส้นที่ผ่านมาแล้วคราวที่แล้วเคยทำไปแล้วด้วยเมื่อปีก่อน นั่นน่าจะเป็นเทปแรกๆของเราเลยนะคะ วันนี้วุ้นเส้นจะมาเปิดใจทุกเรื่อง เพื่อนก็จะมาเปิดใจทุกเรื่องด้วยรวมถึงแก้ผ้าหรือเอ้ยไม่ใช่เปิดเสื้อผ้าด้วย ใช่หรือเปล่าหนึ่งสองสามเข้ามาค่ะ เนี่ยเห็นไหมมันรู้มันมันรู้คิวด้วยเห็นไหมเห็นไหมคะ
เอ๊ะ
วันนี้นะคะเราจะมีเสียงรักยมนะคะ อยู่ไกลๆ
อือหือ
ด้านโน้นนะคะ
เอาหน้ายื่นขึ้นมาหน่อยดิ
เสียงรักยมเนี่ยจะให้รักยมท่านนี้เนี่ยเป็นผู้ถามเราแล้วกัน
กลุ่มของ
ดีมากอันนี้คือคอนเทนต์นี้ต่อค่ะ
แก๊งนางฟ้าของคุณเนี่ยใครเป็นคนขี้น้อยใจที่สุดคะ จริงๆเห็นไหมมันอย่างนี้โอเค
เห็นอย่างเงี้ย
เออเห็นอย่างนี้อ่ะเพราะอะไรไหนพูด
เห็นอย่างเงี้ยเห็น Top Girl ใช่ไหมเห็นอย่างเงี้ย
มาอธิบายอ่า อ่ะ
ไม่เจนจะแบบว่าเอ๊ะทำไมนัดกันไม่บอกทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยชอบมีคำถามเนี้ยอะไรก็
ประมาณยี่สิบปี
ไม่แต่ขำสุดอาทิตย์ที่แล้วที่ไปเที่ยวกัน
ไม่รู้
with you as well เรา message ไปผิดแล้วแบบว่าเจไม่มาด้วยกันเหรอ โอ้ยหนูง่วงแล้ว blah, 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 whatever แต่พอลงรูปใน Instagram อะไม่ชวน
ใช่
อ่า
คืออะไรอะ
ในโชว์นี่หน้าอกหน้าใจก็ไม่ได้ละอ่ะยืนหน่อยยืนหน่อยอ่า
อ่
อ่าโอเค
จะว่าไปจะมาน้อยใจอะไรข้างตรงนี้ก็ไม่ได้น้อย
า ไม่ก็อยากให้เพื่อนรักไง
อ๋อ
ก็เลยแบบว่า อยากแบบอยาก
We love you, babe.
อยากมีส่วนร่วม
วุ้นรู้สึกไหมว่าพอลล่ามันอยู่ไม่นิ่งอ่ะ
เออ
ไปไหนอะ
ก็โดนไล่ที่อ่ะ
ไปไหนไปไหน
น่าจะเป็นเอ
พอละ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 นั่ง
ดีเอชดี
โอเคจะนิ่งๆแล้วนะ
ดีๆโอเค
อ่ะ
อ่ะก็คือเจนเป็นคนน้อยใจอยากให้เพื่อน
อ่ะ
ใช
รัก
่
ในกลุ่มนี้นะคะใครป้าที่สุด
อุ๊ยไม่อยู่ตรงนี้
ไม่อยู่
อ้าว
นี้เราจะเราจะเมาเขาดีไหม
อลิชา
อ่าดีสิ
แล้วเราไม่อยู่ตรงนี้เราจะไม่เมาเขาอ่ะ
จะงอนไหมอ่ะ ถ้าเหตุผลแรกคือเขาอายุมากสุดในกลุ่ม
เขา เขาจะเป็นคนที่แบบว่าทำไมต้องทำอย่างเงี้ยแบบทำไมอ่ะทำอย่างนี้ได้
เฮ้ยเสียงเหมือนมากเลยอะ
เหมือนไหมเหมือนไหม
โดนบ่อยไงมันโดนบ่อย
เก่งมากโดนบ่อย
เสียง
มันโดนบ่อย
ทำไมต้องทำอย่างเงี้ยหรอทำไมอ่ะทำไมต้องใส่เสื้อแบบเนี้ยมันโป๊หรือเปล่า
เหมือน เออเออ วันวันนี้มันใส่สั้นไปหรือเปล่าเนี่ยอะไรเนี่ยไม่ได้
เออ
เออ
นะ
แต่เขาพูดด้วยความหวังด
เขาน่ารักเอีอเขาหวังดี
หวังดีทุกอย่างแต่ว่าเสียงนั้นเป็นอย่างเงี้ย
ใครฮอต สุด
กู
โอ๊ย
อ๋ออย่าเดี๋ยวก่อนอย่าชี้ตัวเองเอาความจริงสิ
ฮอตใช่ไหม
ฮอต
ฮอร์โมนตีกลับไงข้างในมันฮอต
อ้าวไม่ใช่สิคะ
มันไม่ได้มันแล้วแต่จังหวะของชีวิตช่วงกลางหน่อย
แต่ดูซ้ายล่างหน่อยนะดูซ้ายล่างหน่อยนะนี่คืออะไรเนี่ยพยายามจะฮอตอยู่
ไม่ใช่ก็คือแล้วแต่จริงๆ <laughs> จะเที่ยงคืนแล้ว
เอ้าอีนี่หาวแล้วหนึ่ง
เอา
ฮอตมาก
เอาเอาเอา
ไม่ใช่ก็คือแล้วแต่จริง
เอ้าอีนี่หาวแล้วหนึ่ง
<laughs> จะเที่ยงคืนแล้ว
เอา
ฮอตมาก
เอาเอาเอา เอามงกุฎใหม่ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนเพื่อนฉันไม่ขยับไม่ขยับไม่ขยับ
ทุกคน
โอเค
เพื่อนเอาเอาเก็บเก็บ
อะไรแก้หรอ
ไม่ขยับไม่ขยับเร็วๆมันจะหล่น
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
เห็น
ไม่มี
ออกมาออก
อยู่
มันคือไม้
มาออกมา
โอเคโอเค
เออ
ติดแชร์นะ
โอ้ยโอ้ยตายเกือบได้เหมาแร็กแล้วมึง
อ้าวดูเปิดดูค่ะนี่ค่ะ
ใครเป็นคนที่แรงสุดในกลุ่ม
เจที
แรงแบบ เออถ้าแรงแบบบูเนี่ยก็ต้อง เจที
อ่าบูสุดในกลุ่ม
เจทีกับคนนี้
เออคอมบันดี้กัน
คนนี้ทำไมอีทำไมคนนี้ได้ทุกตำแหน่งเลยคะอธิบายมาค่ะ
หน้าตาแบบ ได้อีกแล้ว
ไม่ปฏิเสธรู้ตัว
ไม่ได้ ไม่ได้แรงแต่ว่าชอบความถูกต้อง
อ่า
คือคำว่าแรงกับคำว่าไม่ไม่มีมารยาทมันก็ใกล้กันเนาะแต่จริงๆเราเรามีมารยาท
แน่
ไม่ไม่มีมี
นะ มีไหมต้องให้เพื่อนบอก
มีมีแต่เป็นเป็นคนฉลาดเป็นคนแบบว่าแค่เหมือนเวลาเขาพูดอะไรอะไรเงี้ยมันจะมีเหตุผลเสมอแล้วเราก็จะเชื่อเขาเสมออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
หลายคนอ่ะอาจจะมีนิสัยว่าโอ้โอ้ขี้เกรงใจไม่กล้าพูดไม่อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพูดให้
กลุ่มเราไม่มีใครนิสัยเหมือนกันเลยแล้วก็ไม่ปกติทุกคนเลยคือแบบไม่ใช่มีใครแบบเออจริงๆพอล่าไม่ต้องมาทำหน้างงพอล่าก็
จริงเหรอ
ว่าชิมินไม่ปกติ
ไม่มี มีความไม่ก็ปกติแหละแต่ว่าแค่อาจจะมีแบบหลาย
ก็เรียกง่าย
part ที่พูดไม่ได้ค่ะ
พอลล่าจริงๆพอลล่าก็แรงนะเป็นคลื่นใต้น้ำมานะ
อะไรคะ
ๆไม่ใช่คุณเรื่องคนอะไรอ่ะก็จะคุยกันไม่จบใน
<laughs>
อี พี นี้เลยเออ
เออ
ขอให้เป็น อี พี หน้าละกัน
ขอให้เป็น อีพี หน้าแล้วกันดูดูดู
กลุ่มนี้ใครเป็นทาสผัวคะ
เอ้ย
คืออะไร
ไม่มีเลยทาสผัว
แปลได้ไหม
ไม่มี
ไม่มี
มึงแน่ใจนะ
ไม่มี เล
มึงแน่ใจนะใครเป็นทาสผัวใครตามใจผัวที่สุดเอาง่ายๆดีกว่าจนออกนอกหน้า
ย ไม่มีเลยรักมากคลั่งรักเป็นความรักที่แบบเหนียวแน่นกันมานานแล้วแล้วก็ผ่านทุกข์ผ่านสุขอะไรมาด้วยกันเยอะอะไรแบบนี้แต่ว่าสามีเขาหล่อมากอะค่ะเขาก็แบบแล้วเขาก็ชอบมาชมกับเพื่อนๆแหวนนี่แบบ
อ่า ฮอตอะสามีฮอตอืม
ใช
เท่นะใส่สูทตัวนี้โอ๊ยแจ็คเก็ตหนังเท่มาก
่
เออ
แล้วแบบนี่เดี๋ยวกูพูดให้ไม่ต้องมึงมึงไม่ต้องพูด
เดี๋ยว
สิบกว่าปีแล้วไม่มีใครมานั่งชมผัวแล้วนะมึงมีแต่อีนี่แหละกูเห็น
จะชมเออจะชมอยู่ได้
เอาบางทีนี่เจนรู้ต้องพยายามบอกเจนว่าเราจะต้องรู้สึกว่ายังอยากจะหลงรักสามีอยู่ตลอดเวลา
เป็นแฟนใหม่อยู่เสมอ
นี่ทำตามนะทำเป็นเล่นไปนี่เพิ่งไปเปิดโรงแรมอยู่กับสามีสองคนนะสดสดร้อน
เออ ไม่นานาเนี่ยตลกมากคือวันดีคืนดีก็จะมาสอนบอกว่านี่ต้องเล่นบทบาทบ้างนะ
แน่น่ะ
นี่นะ นี่แกล้งทำเป็นว่าแบบให้เขาขับมอเตอร์ไซค์มารับแล้วก็ให้เขาเป็นวินเป็นอะไรบ้างนะ
แต่ ตลกตรงอีนี่เชื่อ
มาสอนบอกว่าเนี่ยก็เห็นเขานั่งอยู่แล้วเราก็ทำเป็นแบบว่าทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านทำเป็นแม่บ้านแบบ
อ่ะก้มคล
ต้ม
เออแล้วก็ถามว่าคุณผู้ชายอยากรับอะไรอีกไหมคะ
านเข้าหา
นั่นนั่น
มันก็เป็นอะไรเล่นๆมึงก็รู้แหมเขาก็แบบเวลาขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเขาก็จะขี่แล้วเขาก็เบรกแรงๆอย่างเงี้ย
อ่า
สองเต้าเขย่าโลก
มาก
ไอ้โว้ยเนี่ยแรงกันเนาะ
อ่ะใครเป็นแม่ในอุดมการณ์ที่สุดในกลุ่มนี้อ่ะ
ให้วุ้นให้วุ้นให้วุ้นดีกว่าวุ้นไม่ได้เป็นแม่
อ๋อเพราะเราไม่มีแม่อยู่คน
อ่ะ
อ่ะ
เดียวเอ้ย
อ่ะ
ไม่เป็นแม่ไม่ใช่ไม่มีแม่
ไม่มีไม่มีไม่มีลูกอยู่คนเดียว
มึงแม่มึงมีแม่แต่มึงไม่ได้เป็นแม่
เออไม่มีลูกอยู่คนเดียวนะคะคือคบกันตั้งแต่เด็กใช่ไหมแล้วแบบพอวัน
อืม
อืม
นี้ทุกคนเป็นแม่เราก็เราภูมิใจในตัวเพื่อนเราทุกคนเลยอะคือเป็นสิ่ง
เออ
อืม
ที่เราแบบไม่เคยคิดว่าเขาจะเป็นแม่ที่ดีและเสียสละได้ขนาดนี้จะมากจะน้อยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้กันเองแหละเราก็ไม่คิดว่าเพื่อนเราที่แบบเมื่อก่อนเปรี้ยวจี๊ดขนาดนี้จะแบบเฮ้ยเสียสละให้ลูกเสียสละให้ครอบครัว
เป็นมนุษย์แม่ไปแล้ว
เป็นมนุษย์แม่ที่แบบว่าตั้งแต่ทุกคนมีลูกก็คือมีแต่ conversation เรื่องลูกเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มึงเบื่อไหมที่จะต้องมานั่งฟังเรื่องมนุษย์แม่เขา
ไม่
เออเอออยาก
คุยกันไหนพูดมา
เบื่อ
รู้
ดิกูอยากรู้
ไม่เบื่อเพราะว่าแบบเหมือนเราก็อยากฟังอ่ะ
เพื่อ
หลาน
นึกออกไหม
อยุธยามาอาหลานเราแหละเนาะ
ไงหลานหลานหลานไม่เบื่อ
อ่าเราก็รักหลานอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเวลาเขามาเล่ากันเราก็ฟังแต่ว่าถามว่าเข้าใจไหมก็อาจจะไม่ได้เข้าใจเหมือนที่ทุกคนเข้าใจหรอก
วุ้นวางโกตัวเองไว้ยังไงบ้าง
คือถ้า part ธุรกิจเนี่ยคือจริงๆวางไว้ตั้งแต่ประมาณห้าปีที่แล้วเราจะอยากทำธุรกิจแบบเซวาของเราเนี่ยให้มันโตไปเบอร์ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ระหว่างทางอ่ะมันมีอุปสรรคอะไรบ้างเราต้องเป็นยังไงบ้างแต่ขอให้แบบมัน
อืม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 เออพูดบ่อย อืม
success ตามที่เราตั้งไว้ครึ่งหนึ่งก็ยังดีแต่เราอ่ะจะชอบตั้งอะไรสูงๆไว้ก่อนไงแล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไปแต่ถ้าเราไม่ตั้งสูงอ่ะเราแบบประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะวนๆอยู่แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยความรัก
ตั้งใจ อ่ะความรักความรัก
ความรักครอบครัว
ครอบครัว คืออยากมีครอบครัวแหละอยากให้แบบทุกอย่างมันราบรื่นมีชีวิตที่อบอุ่นจะมีลูกหรือไม่มีลูกเนี่ยไม่รู้เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ว่าแค่
อืมอืม
รำคาญหน้าพวกมึงมากเลยตอนเนี้ยแต่ว่าก็ขอให้แบบ happy อยู่กับคนที่แบบเข้าใจเราทุกๆอย่างสบายใจ
happy อยู่แล้ว happy อยู่แล้ว
สปอตตี้
เทปหน้ามาฟังพอลล่าพูดกันบ้าง
ปล่อยให้พาราพูดคนเดียวบ้าง
เรื่องอะไรอ่ะไม่รู้จะพูดอะไร
เพื่อนๆไม่ต้องพูด <laughs> เนี่ยแหละพูดแล้ว
เออ ก่อนที่เราจะเอาเค้กให้วุ้นเส้นนะคะเราจะเล่าเรื่องเค้กอันนี้ค่ะ ผ่าน
The Leaning Tower of Pisa
ผ่านการรถเบรกกระทันหัน แล้วก็น้องก็ได้มาประมาณนี้ดีที่มงน้องยังอยู่เราก็ได้มาให้เจ้าของวันเกิดส่วนของคุณพล่านั้นคือดอกไม้
เหมาะกับพอล
ดอกไม้
เหมาะกับ
ล่า
ให้เธอดอกไม้ให้เธอ
พล่า ของเจนนั้นคือต้องบอกว่าอร่อยทั้งก้อน
ของเจนดูเรียบๆง่ายๆแต่กินได้ทั้งคำ
แซ่บ
ว้าว ของฉันเรียกว่าอนุสาวรีย์
Happy birthday
Birthday to you ไม่รู้เรื่องเลยนะเซอร์ไพรส์สุดๆ
อ่ายี่สิบห้า
Happy birthday to you Happy birthday dear
Happy birthday ของนานารอด้วยค่ะ
วุ้นเส
ขอรูขอรูเข้าหน่อยค่ะ
้น
Happy birthday to you
โอเคโอเคอยู่มาเฉยๆนะขอบคุณนะคะ
เออเออ อ่ะเข้ามาใกล้เพื่อนมา
เออตายแล้วอย่านะคะเราเลี้ยงกันมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า
ทำไม
สิบห้าปีแล้วนะคะ
เฮ้ยมันนานขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยว้าว
อย่านับแม่อย่านับ
เราว่าเราว่ายี่สิบเราว่ายี่สิบปีทุกวันนี้เราก็ยัง
อืม
อ๋อ
คุณเซนจะพูดตั้งยี่สิบปีทำไมเนาะ
เราก็ยัง
ทำไมเรา
ก็คบกันตั้งแต่
ทุกวันนี้เราก็ยังอยู่กันแบบนี้
คบกันตั้งแต่แปดขวบอะค่ะถ้างั้นนะพวกมึง
อ่ะให้พอลล่าอวยพรก่อนก่อนเราจะปล่อยเทียนไว้อย่างนี้ก่อน
อวยพรเซ <laughs> สั้น
ดังมากได้ยินมาถึงนี้
สั้นแต่ก็เข้าใจ
Secretive
เลย
ได้
มากเลยนะคะพอลล่าเทเลอร์อยู่
ก็แค่จะบอกว่าถ้าในโลกใบนี้เนี่ยให้นับว่า best friend น่ะหนึ่งในนั้นก็คือจะต้องเป็นวุ้นอยู่แล้วคือมันมากกว่า friend มันเหมือน family เหมือนเราแบบ
เหมือนเราเกิดมาจากที่เดียวกันน่ะ
เหมือน เออแล้วคือแบบแม่วุ้นก็เหมือนแม่ฉันนะ <laughs> ฉันก็ยืมแม่วุ้นอยู่เสมอเวลาคิดถึงแม่ตัวเองเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยอยากบอกวุ้นว่าดีใจ happy และรู้สึกโชคดีทุกครั้งที่มีวุ้นเป็นเพื่อน
อืม
แล้วก็อยากจะให้วุ้นเนี่ยไม่ผอมกว่านี้แล้วแล้วก็
กำลังสวยมากอ่ะ
แต่ยังแต่ยังกินเก่งแบบนี้แล้วก็อยากให้รักในสิ่งที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขเพราะว่าสิ่งนั้นมันเป็นตัวขับเคลื่อนแล้วเพื่อนๆก็อยากจะเห็นความสุขของวุ้นจากใบหน้าแบบเนี้ยตลอดไป
อืม
เข้าใจปะ
อืม
เข้าใจปะนี่ไม่ไม่มีการร้องไห้ไม่มีอะไรไม่
เออ เออ
ดีละ
ซึ้งไม่อะไรเพราะปากเบี้ยวเราจะไม่สวย
เออ
มิสปานโต
เจน
you are next.
เบี้ยวแล้วนะ
นิดนึงนะมึง
ก็ขออวยพรให้วุ้นคือวุ้นเนี่ยเป็นคนที่พื้นฐานเลยเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี
อือหือ
เป็น
อืม
ที่สุดแล้วอะ
เออเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีไม่เคยคิดร้ายต่อใครสิ่งดีๆเหล่านั้นนะที่วุ้นเป็นคนที่วุ้นเป็นมาสม่ำเสมอของวุ้นเนี่ยขอให้สิ่งที่วุ้นเป็นมันกลับคืนมาหาวุ้นนะคะขอให้มีคนรักวุ้นเยอะๆขอให้มีแต่คนหวังดีกับวุ้นขอให้ชีวิตวุ้นเนี่ยไม่ต้องมีศัตรูใดๆเข้ามาถ้าใครคิดว่าจะทำร้ายวุ้นขอให้มันออกไปโดยที่วุ้นไม่ต้องทำอะไรเลย
ใครคิด
โอเค
ใครคิดก็คงจะไม่มี
สะบัดผมแล้วปิวเลยใช่ไหมคะ
เออ
Love you นะทุกคนเลย
Love you
อ่ะเป่าค่ะแล้วอธิษฐานอวยพรอ่ะอธิษฐานตัวเองก่อน
Make a wish, babe.
Make a wish
ขอบคุณคนถ่ายด้วยนะคะพี่โพด
อธิษฐานเชียร์จังเลยอ่ะ
ขอด้วย
อ่ะ
Happy birthday to you น่าเอ็นดูนะนะน่ะน่ะน่ะเนี่ยเออรักอยู่นะเออ
Day to you เนี่ยเนี่ย เย้
ขอบคุณค่ะ ไม่บอกอายุค่ะ
ไม่บอก
ไม่บอกเราจะไม่ปักเทียนอายุ
Google ก็รู้ค่ะ อันนี้เค้กเพื่อนๆ
อืม
คิวนะคะ
ใช่ค่ะ
น่ารัก
ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่ยังอยู่ด้วยกันแบบนานเท่าไหร่ตั้งแต่เด็กผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันเยอะมากทุกอย่าง
โกรธกันบ้างโมโหกันบ้างดีกันบ้าง
เออโกรธกันก็ไม่ค่อยทะเลาะกันไม่ค่อยอะไรหรอกแต่ว่าก็แบบ
ด่ากัน
เหมือนรู้กันทุกเรื่องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเห็นมุมไหนทุกคนก็ยังแบบรักกันเหมือนเดิมรักกันมากขึ้นทุกวันด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือน family จริงๆอย่างที่นานาบอกอะเราก็แบบรักกันมากกว่าเพื่อนไปแล้วก็ขอให้เรารักกันแบบจนแก่เฒ่าไปเรื่อยๆอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็จะ
อืม อืม อืม
support ทุกคนแบบนี้นะคะ
อ้าวทำไมหันไปที่พอลล่าคนเดียวอะ
Thank you.
support อะ
I need it the most right now.
อ่ะนะ
Here you don't need the support right now.
ตอนนี้นั่งจับอยู่
วันนี้เนี่ยเราเตรียมตัวเนื่องจากว่าเรากำลังจะมีวันเกิดเพื่อนก็คือวันเกิดคุณ
อ่ะฮะ
วี เจ หรือว่าคุณวุ้นเส้นนั่นเอง
วีเจวุ้นเส้น
เราก็เลยคิดว่าวันนี้เราควรจะต้องมาเพิ่มเติมปรับปรุง
อือหือ
ดูแล
อืม
ให้ใบหน้าเราเนี่ยยังสวยแล้วก็เด็กสดใสอยู่ตลอดเวลา
อะไรที่มันขาดนะครับก็เติมนะฮะ
ใช่ วันนี้เรามาอยู่ที่นี่เลยค่ะพี่บอย
เนซี่คลินิกจ้า
ใช่แล้วค่ะต้องขอบคุณมากๆนะคะที่มาสนับสนุนต่างๆนานาของเราและไม่ใช่แค่สนับสนุนอย่างเดียวนะคะพวกเราใช้บริการที่นี่อยู่แล้ว
มาถึงแล้วนะครับสำหรับ The Nessy Clinic สยามสแควร์วันนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับว่าวันนี้เราจะได้มาปรึกษากับคุณหมอเนสซี่แบบตัวเป็นๆแบบพลีชีพกันไปเลยครับผมนานา
พลีชีพเลยค่ะแล้วก็จะให้ดูนะคะว่าก่อนทำหลังทำเป็นยังไง
Before after คุณหมอสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บนี่
คุณหมอเนสซี่นี่ต้องบอ
ตายละ
เป็นไงบ้าง
กว่า เราเจอกันอยู่เรื่อยๆนะคะวันนี้ของดิฉันก่อนแล้วกันว่าดิฉันน่าจะต้องเพิ่มเติมอะไรอย่างไรบ้าง
ถูก นานาก่อน
ปกติพี่นานาเติมอยู่แล้วนะคะ โดยปกติถ้าเราเจอกันบ่อยอยู่แล้วเนาะรอบที่แล้วเติมเป็นแบบ
บ่อยอยู่แล้ว
let's say ไปสองซีซีแต่รอบนี้ไม่ต้องเติมเยอะใส่หน่อยใส่แค่ซีซีเดียวก็พอ
งั้น ใส่อีกหน่อย เดี๋ยวจะเห็นเลย
เดี๋ยวจะเห็นเลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเห็นตั้งแต่ครั้งแรกบนเตียงเลย
อืม
เห็นเลย
ว้าว
แต่ถ้าที่ฉันโดนเข็มแล้วฉันมีน้ำตาบ้างก็ไม่ว่ากันเนาะออซออยู่เหมือนกัน
Amazing มาก สวยมาก
สวยสมใจ
Before after เห็นผลชัดมากและเห็นผลทันใจด้วย
อืม
ว้าว
ไม่เจ็บแถมสวยเร็วสวยกระทันหันสวยตกใจสวยจริงสวยจังสวยแตกต่างจบ
สวยแบบตะโกนเลยจ้า
ตะโกนว่าสวยเลยจ้ะ เสร็จแล้ววันนี้เราพร้อมไปงานวันเกิดคุณวุ้นเส้นแล้ว
คุณหมอหลังจากที่ฉีดไปเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยพี่บอยกับพี่นานาเนี่ยต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง
งดเค็มหมักดองอาหารทะเล แอลกอฮอล์ปลาร้าส้มตำบ้าน
โอเคแต่
อือหือ
เรา
ไม่
ปลาร้าส้มตำบ้านเรา
สตอกินได้ไหมคะสตอ
สตอกินได้
เราจะงดเพื่อความหล่อของเรานะฮะแต่จะเป็นแค่ช่วงแบบหลังจากทำไปแค่นั้นเอง
ได้ ใช
ครับผม
่
อ่ะยังไงก็แวะมานะคะสำหรับใครต้องการที่จะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะคะเติมแต่งยืดทำให้ตึงทำให้สวยไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วค่ะทุกวันนี้ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองกันนะคะมาได้ที่คลินิกนะคะคุณหมอเนสซี่ค่ะ
อืม ใช่ ครับผมสยามสแควร์วันนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะครับขอบคุณครับผ
ขอบคุณนะคะ
ม
ค่ะ
ต่างๆนานาก็อยากจะบอกอย่างหนึ่งนะคะว่าพวกเรานะคะก็สนใจนะคะว่าประกาศตรงนี้เลยแล้วกันแทนเพื่อนอีกในกลุ่มที่เหลือด้วยว่าใครสนใจอยากให้เราไปท่องเที่ยวที่ไหน
โอเคค่ะ
อยากจะให้เราไปรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนช่วงนี้
ทั่วโลกเลยนะคะ
อุ้ยตายละทั่วโลกทุกที่พร้อมเราจะให้
Yes
เราจะรวมตัวกัน
เราจะรวมตัวกันแล้วเราก็จะแพ็คกระเป๋าทันทีเมื่อคุณต้องการเราอ่า
พอลล่ายูจะกลับมาจากลอนดอนเพื่อมาเที่ยวกับเพื่อนไหมคะทุกที่
นี่งั้นเราดูทริปต่อไปของพวกเรานะคะเร็วๆนี้
Always วู้ ต่างๆนานาฝากด้วย
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ YouTube นานาต่างๆ นานานะคะ
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
กดอะไรไหม
กดแล้วกดนม
อ่ะ
ลงได้ไหม
นะ นะเอานิดนึงนะคะ และตากล้องมีสองคนมีอีนี่กับผู้ชายคนนี้ อีเนี่ยถ่ายแบบ professional อีนี่ยิ้มแก้มปริ
ฝั่งไหนก็ได้
เพราะอะไร
ดูถึงความหลงออกนอกหน้าจริงๆก็
เอาวายวายได้แหละ
หุบๆก็ได้นะเนกจริงๆอ่ะมันก็นิดนึง นี่เจอกันไม่พอใช่ไหมเนี่ย
แก่แล้ว
เขา หักในของคนเท่าไหร่แล้วเนี่ยทั้งหมด
อันนั้นหักไปแล้วหรือยังคะ
กลับบ้านได้ยัง
รอนานาแป๊บนึง
คุณน้องก็ไม่บอกก่อน